ติดเหลืองมาแล้ว สาม เดือน หรือ สอง เดือนนี่แหละ หนึ่ง เดือน สอง เดือนเนี่ย สาม เดือนนะครับ แล้วมันแก้ไม่หายสักที ติดเหลืองนะ นะครับ ติดเหลือง แต่ ทุกอย่างเขียวหมด แต่ติดเหลืองสร้างรายได้ไม่ได้ นะครับ เป็นโปรไฟล์ หมายถึง Facebook ส่วนตัว นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังคือ คือโปรไฟล์เนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่า คุณทำคุณเปิดมาแล้วกี่ปี ผมไม่รู้ว่าคุณทำกิจกรรมอะไรบ้าง คุณโพสต์นั่นโพสต์นี่ คุณโพสต์ เสียงพิณ เสียงแคน เสียงดนตรีต่างๆเนี่ย หรือแชร์คลิปคนอื่นที่ผิด หรือลงสตอรี่เป็นเพลง หรือลงภาพคนอื่นที่ที่ไม่ใช่ของเรา เราไปก๊อปมาที่ผิดนะครับ เราไปแชร์คลิปคนอื่นที่ผิด เราก็จะผิดไปด้วย อันนี้คือเป็นโปรไฟล์เลยนะนะครับไม่เกี่ยวกับเนื้อหาการสร้างรายได้นะตัวนี้ครับ คือเราเราพอเราไปแชร์ปุ๊บเนี่ย นะครับ หรือเราเปลี่ยนโปรไฟล์เนี่ยเป็นรูปโป๊เปลือยกายประมาณนี้ คือเราทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างในโปรไฟล์เราเนี่ย นะครับ เอาง่ายๆคือโครงสร้าง โครงสร้างของโปรไฟล์เรา เอาง่ายๆคือหัวใจหลักคือโครงสร้างของโปรไฟล์เรา อย่างเช่นเรากรอกข้อมูลไม่สำเร็จ ถูกต้องไหม อ่า เราทำกิจกรรมในโปรไฟล์ เราไปตกแต่ง เราไปใส่นั่นใส่นี่ในโปรไฟล์ของเรานี่แหละ และทีนี้คือพอวันหนึ่งเราเราจะเปิดสร้างรายได้เนี่ยมันเขียวหมดนะ เขียวหมดทุกช่องเลย นะครับ ผมเข้าไปดูแล้วมันเขียวหมด และทีนี้คือ คือทำไมมันยังติดเหลืองอะนะครับ ลบคลิปแล้ว ออกหมดแล้วนะ บางคนน่ะ ลบออกจนหมดน่ะ มันยังติดเหลืองนะ ลบออกจนหมดเลยนะ เริ่มใหม่เลยนะ นะครับ เออ บางคนก็ ในข้อความก็มี นะครับ ไม่แจ้งเตือน ใช่ คุณอาจไปแชร์ที่คลิปที่ผิด ออกมา อันนี้คือบางสิ่งบางอย่างในโปรไฟล์มันเป็นโครงสร้างมันจริงๆนะ อันนี้แหละคือแบบว่าเราไม่รู้ว่าเราทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งใน Facebook มาหลายปีเนี่ย นะครับ คืออันนี้มันเรื่องจริงนะว่า เออ บางคนอ่ะ สิบห้า ปีทักมาถามติดเหลืองค่ะอาจารย์แก้ไขไม่ได้เลย โอ้โห ฉันอยากจะร้องไห้ ฉันอยากจะบ้าตาย ฉันไม่รู้จะทำอะไร สุดท้าย โอ้ ไม่ได้ อย่างเงี้ย คือผมเลยถามไปคำหนึ่งนะว่า เออ ถ้าสมมุติ ในโปรไฟล์เรานี้ นะครับ ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ นะครับ จะทำยังไง ก็ต้องหยุดสักพักหนึ่งนะครับ ผมเลยบอกว่า ไปเปิดเพจไหมนะครับ คือ คือผู้เปิดเพจมันก็เหมือนเริ่มใหม่ถูกต้องแหละ แต่เพียงแต่ว่าโปรไฟล์เขาเขาทำมานานแล้วทีนี้คือมันมีเพื่อนนะครับ เอ่อ แต่ แต่มีเพื่อนก็ช่างนะ แต่ แต่คือความหมายคือมันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นี่ นะครับ อ่า ถูกต้องไหม มันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้เนี่ย คุณก็ต้องเสียสละ แล้วมีวิธีไหมล่ะนะครับเขาถามนะมีวิธีไหนมันมีวิธีนะครับวิธีก็คือถ้าเกินหนึ่งไม่เกินสมมุติว่าถ้าเกินหนึ่งเดือนน่ะเอาง่ายคือเปิดเพจใหม่ใช่ไหมก็ติดอยู่แล้วล่ะหนึ่งเดือนนะครับอันนี้คือสองเดือนนะลงเนื้อหาแล้วลงเนื้อหาอัดเข้าไปอัดไปดนตรีก็ลบไม่มีผิดก็ไม่มีดนตรีก็ไม่ได้ใส่อะไรนู่นนั่นยังติดเหลืองนะครับสามเดือนแล้วยังติดเหลืองนะครับไลฟ์สดก็แล้วติดเหลืองทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีที่ผิดนะครับต้องมีที่ผิดแน่นอนอ่าแต่ถ้าแก้ไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับก็พอไม่ต้องเอาแสดงว่ามันเป็นกับโครงสร้างโครงสร้างของ Facebook ที่เราตั้งแต่แรกที่เราสมัครนะครับเราอาจจะไปกรอกข้อมูลผิดตัวใดตัวหนึ่งเราอาจจะผิดอะไรประมาณนี้อันนี้คือน้อยสุดที่จะเจอแต่ส่วนมากคือแก้ไขหายภายในหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ยแต่เดือนแรกก็คือติดเหลืองปกติแต่ถ้าลงคลิปย้ำๆไปย้ำๆไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็หายนะครับแต่อันนี้คือสามเดือนลบทุกสิ่งทุกอย่างออกหมดแล้วยังติดเหลืองแสดงว่าเราต้องคิดแล้วว่าเราจะพอแค่นี้ไหมหรือเราจะหยุดหรือเราจะไปเปิดเพจใหม่นะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคือเราทำแล้วเนี่ยคือคือเราทำเราทำไปมันเหนื่อยมันท้อมันยังติดเหลืองแต่บางคนไม่เอาเลยก็มีฉะนั้นแล้วคือเอาง่ายๆคือมันต้องมีที่ผิดนั่นแหละที่ผมบอกนะคือโปรไฟล์หรือโครงสร้างหรือเราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับอ่าแต่เครื่องมือสร้างรายได้มันก็ยังจะเปิดปกติสร้างรายได้ปกติแน่นอนนั่นแหละแต่เป็นเป็นกับโปรไฟล์เปลี่ยนรูปก็แล้วทำอะไรก็แล้วนะครับอันนี้คือเป็นเป็นเรื่องณปัจจุบันเลยนะอ่าเขาบอกว่าโปรไฟล์คือมันเป็นโปรไฟล์คือ Facebook ส่วนตัวมันเป็นอ่า Facebook คือครอบครัวอ่าธุรกิจในครอบครัวเราประมาณนี้เนี่ยนะครับ